กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าวพาเลาะพาไหลเนาะ มื้อนี้บ่าวพาเลาะพาไหลตื่นแต่เช้าครับ ว่าสิไปเบิ่งสวนสโมสรอดอยากคือเก่าครับ ว่าไปฮอดไสแล้ว ไปกันเลยครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เอา สวีดัสสวัสดีครับ FC
สวัสดี FC
โอ้ เฮ็ด พี่น้อง พากันมาหยังเนาะตอนเช้านี่
เดี๋ยว
จังใด
ชมสวน ชมสวน
คือได้ยินข่าวว่าสิถางสวนถางป่า บ่ ดีเด้อครับ สโมสรเฮาบ่ได้อดอยากแล้วเด้อ แต่พาไปเลาะชมคือเก่าครับ อ้าว ก็นี่เป็นพื้นที่เซาเด้อครับ เซาหมดแล้ว เซาไอ้เจ้าของที่เขาหมด นี่แหละ หม่องบ่อน้ำทางหลังแม่นหมดครับผม ว่าสิเฮ็ดพวกเกษตรนะครับ เฮ็ดเกี่ยวกับเกษตร ก็ปล่อยปูปล่อยปลาลงไปก็หลายเติบแล้วเด้อพี่น้อง นี่แหละ ทานตะวันก็กำลังงามงามพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พี่เป้กำลังเตรียมการแต่เช้าเด้อครับ บักถั่วเด้เนาะพี่เป้เนาะ แม่นอยู่บ่ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวพี่น้อง กำลังเฮ็ดรางให้เพิ่น นี่ นั่นทีมงานครับ ทีมงานสโมสร นั่งคุณโจเกเจอยู่ <laughs> อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศเลยครับพี่น้อง แม่นหมดเด้อครับนี่ ครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่แหละครับ ต่อไปมื้อข้างหน้าก็สิมี โครงการของเพิ่นก็สิเป็นสะพานกลางน้ำเด้อพี่น้อง มันสิยื่นออกจากทางพุ้นเด้อครับ เป็นสะพานกลางน้ำ แล้วก็สิมีไอ้ที่ปั้นน้ำบำบัดอยู่ตรงกลาง กลางบ่อ แล้วเฮ็ดเป็นพวกน้ำพงน้ำพุขึ้นพี่น้อง ก็ผู้ใดมักเกี่ยวกับพวกเกษตร หรือว่าเกี่ยวกับปลูกพงปลูกผักปลูกหญ้าก็รอเบิ่งได้ครับ อยู่กลางใจเมืองเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดพี่น้อง ตึกอ้อม นี่แหละครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ครับผม นี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกผักสวนครัวคือเก่าล่ะพี่น้อง พวกบักพริก ใบกะเพรา ใบยี่หร่า ต้นบักหุ่ง นี่ครับ ต้นบักกูด ต้นบักนาว มีหมด ต้นบักเขือ สีดาเฮา บักบวบเนาะ นี่ชะอมก็ตัดไปกินแล้วพี่น้อง <laughs> หวาน อันนี้ก็สิเป็นพวกบักบวบเหลี่ยมพี่น้อง กำลังขึ้น นี่กำลังขึ้นเด้อครับ กำลังขึ้นเป็นหน่วยน้อยๆ เข้าไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งนำกัน นี่ครับ พวกมันขึ้นไปแล้ว พวกหน่วยใหญ่นะครับ กะพอมันใหญ่กะทีมงานก็เก็บไปกินเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ คอยติดตามเด้อพี่น้องว่ามันสิออกมาในรูปแบบใด กะมื้อวานนี่กะบ่าวพาเลาะกะรับมอบไฟโซลาร์เซลล์ให้กับทีมงานเนาะ เพื่อสิติดตั้ง เพิ่นก็สิติดหม่องต้นกล้วยอีก ติดต้นกล้วย ติดมุมพุ้น ติดมุมพุ้น แล้วก็ติดทางพุ้นนะครับ พวกแผงโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่าทีมงานสโมสรเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ
เกษตรกรเนี่ยเมียจะทุบรถเอาเมื่อวานน่ะ
ครับผม นี่แหละครับ เป็นทีมงาน กับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คอยติดตามเด้อพี่น้องว่าสิถางป่าตรงนั้นออกหมดเลยครับพี่น้อง ถางออกหมด
จะเก็บแล้ว
ได้ อันนี้ก็ว่าสิพาไปเบิ่งมื้อชมสวน ชมสวนครับ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์สิมีการถาง ถางนี่ครับ ถางออกหมดเลย เฮ็ดปรับใหม่ ปลูกใหม่หมด พวกขยงขยะก็สิเอาไปถิ่มเด้อพี่น้อง นี่มาเบิ่งก่อนบรรยากาศมุมทางหลัง ว่ามันสิเป็นจั่งใด แล้วผมสิส่องเข้าไป นี่แหละครับ ก็สิถางออกหมดเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นปลูกพงปลูกผักครับผม ปลูกผักเบิดเลย อันนี้ต้นกล้วยมันก็ขึ้นอยู่แล้วเนาะ มาถ่ายเบิ่งมุมนี้เบิ่งก่อนว่า บรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดในมื้อข้างหน้าเนาะ คอยติดตามเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวพาเลาะก็สิเลาะไปเรื่อย อันนี้ก็ถางออกไปแล้วครับ ถางออกไปแล้ว ตัดออกไปแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ถ่ายจากมุมอีกมุมหนึ่งเนาะ ครับผม ต่อไปมันสิมีสะพานยื่นออกมาเด้อพี่น้อง ยื่นออกมากลางน้ำเลยครับ ยื่นออกมากลางน้ำ แล้วก็ช่วงเทศกาลพวกลอยกระทง หรือว่าถ่ายรูปเซลฟี่ ถ่ายเวดดิ้งอิหยัง สิเฮ็ดฉากอยู่หั่นเลยครับผม คอยติดตามเด้อพี่น้อง โอ้ แต่เบิ่งจากไปไกลก็สิมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แผงหนึ่งเนาะ แผงน้อยๆ บ่าวพาเลาะก็รับมอบให้ทีมงานไว้ติดตั้ง ต่อไปก็สิมีอยู่นี่ อยู่ข้างต้นกล้วยนี่อีกหลอดหนึ่ง แล้วก็มุมนี่อีกหลอดหนึ่งพี่น้อง มุมนี่อีกหลอดหนึ่งเนาะ แล้วก็ทางมุมพุ่นอีก มุมพุ่นอีกสองหลอด มันก็สิส่อง ไฟก็สิส่องลงไปในน้ำเนาะ ก็สิเฮ็ดให้ประหยัดหัวอาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะ กับปลาอยู่ในนี่ก็สิ สำหรับปลาที่ทีมงานปล่อยลงไปแล้วเด้อพี่น้อง กับอยู่ประมาณ 2,000 3,000 โต กับผู้ใดอยากสิมากิน ก็มาขอทีมงานได้เด้อพี่น้อง ขอทีมงาน ขอซื้อเด้อ <laughs> มันคอยซื้อ เพราะว่าทีมงานก็ลงทุนคือกันครับผม ลงทุนกันหลายเติบอยู่ ก็หุ้นกันหลายๆคนครับ จั่งค่อยติดตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ารูปแบบที่ทีมงานบ่าวพาเลาะที่ได้ออกแบบไว้ มันสิออกมาตามที่แบบว่า อยากสิเฮ็ดบ่ กะซอยร่วมมือกันหลายคนแหละพี่น้อง บ่แม่นว่าเฉพาะบ่าวพาเลาะผู้เดียว ก็มีพวกพี่เป้ พี่ทอน พวกบังมัด พวกหยังเนาะ พี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้มันสมบูรณ์ ก็สิได้มี ทางพุ้นก็สิมีเลี้ยงกบแหน่ เลี้ยงปลาแหน่ แล้วก็มีเลี้ยงบักหอยขม เลี้ยงหยังครับ <coughs> ครับผมไปเบิ่งว่า ไปเบิ่งตรงสะพานเด้อพี่น้อง โครงการของสโมสร ว่ามันสิเป็นมารูปแบบใดครับผม บ่าวพาเลาะก็สิเซ่อๆ จักหน่อยเนาะ สไตล์ เป็นสไตล์นี่ <coughs> ครับผม นี่เด้อพี่น้อง ไอ้ตรงสะพานตรงนี้ก็สิต่อออกไปพุ้นล่ะครับ ต่อออกไปกัน ถ้าเบิ่ง ถ้าติดตามกันครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ฮะ นี่ครับ นี่เนาะ มันสิเป็นจั่งซี้เนาะ บรรยากาศ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง อันนี้กระชังกบนะครับ เป็นกระชังกบ ที่สโมสรเพิ่นเลี้ยงไว้ ก็เบิ่งเลยนะพี่น้อง ก็แวบๆ อยู่ดอกล่ะพี่น้อง เห็นแต่โตมันอยู่ดอก ก็บ่ทันได้ลงไปเนาะ อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่บ่าวพาเลาะได้รับมอบให้สโมสรเนาะ เกือบๆ 2 ไร่เด้อพี่น้อง ที่ตรงนี้ ก็ได้เช่าเพิ่นเฮ็ดเนาะ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็มีที่จั่งซี้ก็ส่ำอยู่บ้านเฮาล่ะพี่น้อง ครับ เป็นดูแลซอยกัน ปลาบ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องนี่ ปล่อยลงไปนี่ <laughs> หลายคัก บรรยากาศ ครับ ลมเย็นสวยๆ พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวพาเลาะบ่ได้มีอิหยังหลาย ก็มานำเสนอกับสวนสโมสรอดอยากเฮา กำลังเริ่มต้นเด้อพี่น้อง ก็เริ่มต้นมาโดนละเป็นเดือนแล้วล่ะ แต่ว่าหังคือว่าจุดเริ่มต้นแนวความคิดนะ เพราะว่าเฮาก็ได้เช่าเพิ่นไปแล้ว ก็ต้องลงทุนจักหน่อยพี่น้อง ผู้ใดมักสนับสนุนก็มีหยังก็มาบริจาคบ่าวพาเลาะได้เด้อ ก็สิได้เอามาซอยในสโมสรเฮานี่แหละว่า สวนมันสิเป็นแบบใด นี่ ต่อไปสะพานตรงนี้ก็สิต่อออกไปเป็นวิว ย่างออกไปลงกลางน้ำเลยพี่น้อง ย่างไป ผู้ใดอยากถ่ายรูปถ่ายหยังก็มาถ่ายกันได้ครับ มันก็สิเป็นแลนด์มาร์คจุดใหม่ครับพี่น้อง เป็นโครงการเนาะ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ไว้ให้บ่าวพาเลาะได้ถ่ายทำ มื้อข้างหน้าบ่าวพาเลาะก็สิมาถ่ายทำอยู่จุดๆ นี้พี่น้อง เป็นจุดที่บ่าวพาเลาะอยู่ประจำ ถ่ายเกี่ยวกับพวกคลิปพวกหยังนะ ก็เฮ็ดให้พี่น้องม่วนซื่นกัน เบิ่งกันนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ก็ผู้ใดมักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ก็สิได้เสนอให้พี่น้องเบิ่งว่า สวนผักคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัส สวัสดีครับผม